เนี่ยทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่วัดราชมณเฑียรนะฮะทุกคนเมื่อกี้เพิ่งออกมาจากวัดโลกโมลีนะฮะวัดโลกโมลีจะอยู่ฝั่งโน้นนะฮะแล้วทีนี้เราก็ออกมาจากโลกโมลีนะฮะซึ่งมันอยู่ตรงข้ามกันนะฮะ วัดนี้นะฮะก็คือ วัดราชมณเฑียรนะครับก็คืออยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับ เนี่ยนะฮะทุกคนทางขึ้นแต่เหมือน หน้าวัดอาจจะมืดๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่ก็เขายังภายในก็ยังแบบเปิดไฟเปิดอะไรอยู่นะฮะ เออส่วน กุฏิพระอุโบสถอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือ ปิดแล้วนะฮะทุกคน แต่ก็ยังมีส่วนนี้อยู่ที่แบบ พอยังเดินดูได้โอ้ยเกิดรุ่น ก็ยังเดินดูได้นะฮะทุกคน เนี่ย ก็ถือว่าโอ้โหพระองค์ใหญ่มากๆเลยนะทุกคน พระองค์ใหญ่มากๆแล้วก็มุมนี้แบบสวยมากๆเลยอะนะฮะ โอ้ ทุกคน ตรงนี้ก็เป็น พระเจ้าทันใจ เนี่ยเป็นพระเจ้าทันใจ นะฮะ เรียกว่าแบบพระเจ้าทันใจบนดอยแถว แถวอ่าสวนราชพฤกษ์ก็มีสวนพระเจ้าทันใจ พระเจ้าหลวงทันใจเลยนะฮะตรงเนี้ย นะฮะองค์ใหญ่มากๆเลยนะฮะทุกคน นี่นะฮะ นี่คือตอนกลางคืนนะถ้า มองอีกมุมหนึ่งนะฮะก็คือจะเป็นลักษณะนี้เลยนะฮะทุกคน โอ้โห เป็นองค์ใหญ่เลยนะทุกคน เป็นองค์ใหญ่เลยแล้วก็ตรงนี้ก็คือ สามารถถ่ายรูปสามารถแบบ จุดเช็คองค์เช็คอินอะไรต่างๆนานาได้นะทุกคน แล้วก็มองลงไปข้างล่างก็จะเห็นคูเมืองเลยนะทุกคน เนี่ยมองไปข้างล่างก็จะเห็นคูเมืองเลย มีคนเดินอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยก่อนหน้านี้คือ ก่อนหน้านี้คือแบบ มันมืดอะทางเข้าอะ เออพวกผมก็เดินเข้ามาแล้วพอพวกผมเดินเข้ามานะฮะโอ้โหมีแต่คนเดินมาทีเนี้ย นะฮะมีต่างชาติเดินก็มาดูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ กลางวันก็สวยนะทุกคน แสงพออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อืม ก็คูเมือง ผมจะบอกว่าถ้าใครที่ อ่าอยากจะทำบุญ ทำบุญเก้าวัดอะในช่วงปีใหม่อะถ้าคุณมาเชียงใหม่อะคุณจะไม่ผิดหวังเลยนะทุกคน คุณจะไม่ผิดหวังเลย ถ้าทำบุญเก้าวัดที่เชียงใหม่อะ <laughs> คือ เดินไปเดินไปอ่ะเจออีกแล้ววัดหนึ่งเดินไปเจออีกแล้ววัดหนึ่งนะไม่ต้องขับรถเลยนะครับทุกคน น่าจะเสร็จภายในยี่สิบนาทีอ่ะ <laughs> ถ้าไม่ ถ้าไม่อธิษฐานมากไม่ถ้าไม่อธิษฐานมากไม่ขอขอเยอะมากเกินไปอะไรเงี้ยนะฮะ ไม่อธิษฐานมากไม่ขอมาเยอะเกินไปอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นวัดหนึ่งนะที่น่าสนใจนะฮะ อาจจะคนอาจจะไม่ขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับ เนี่ยเพราะว่า ไฟตรงทางเข้าอ่ะมันจะมืดๆหน่อยอ่ะทุกคน คนมันก็เลยแบบไม่สะดุดตาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ เรื่องของศาลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่แพ้กันเลยนะฮะทุกคน เรื่องของศาลาการเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่แพ้กันเลย โอ้ข้างหลังก็มีอีกนะฮะนู่น แต่เขาปิดแล้วนะครับ นี่คนแต่เขาปิดแล้ว คือ สวยมากๆเลยนะ สไตล์ล้านนา ไปละ Are you ready? <laughs>
It's a pity that's closed.
Yeah. Yeah. นี่นะก็บอกว่ามันปิดมันก็เลยดูได้แต่ข้างนอกนะก็คือเดี๋ยววันหลังจะพามาใหม่แล้วกันนะฮะ มาดู ข้างข้างในด้วยนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะทุกคนนะโอเคครับสวัสดีครับ